สวัสดีครับ พรวนดินฮอนด้าครับ นี่นะครับติดเครื่องได้เรียบร้อยอ้าวเดี๋ยวติดเครื่องเดินให้ดูเลยนะครับ เป็นฮอนด้านะครับ นี่ล้อสวยมากล้อสามารถถอดได้นะถอดเป็นท่อนได้นะเราจะเอาเล็กเอาใหญ่ถอดได้นะครับมีสลักนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นยังไม่ได้ล้างนะนี่เครื่องเดิมๆยังไม่ได้ล้างแต่ล้างปุ๊บสวยวิ่งเลย อ่ะเครื่องให้ดูครับ นะครับติดง่ายๆเลย อ่านี้เดิน นี่นะครับ ครับสามารถพรวนได้เลยนะเนี่ยปล่อยถ้ากำนี่คือหยุดนะครับถ้าจะปลดคันเร่งปลดปลดปุ๊บมันจะพรวน นะครับช้าไวอยู่ที่เราเร่งเครื่องนี่นะ ถ้าให้มันแรงก็เร่งเครื่องเอา เครื่องดีนะครับไม่มีควันนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย สนใจสอบถามได้ครับมีเหลืออยู่หลายตัวตรงนี้ ครับขอบคุณครับ